เงินเดือนข้าราชการ 2568 ออกรอบแรกแล้ว คุณพร้อมรับเงินเดือนเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมกับความต้องการในการใช้จ่ายของคุณหรือไม่ วันนี้เรามาดูว่าเงินเดือนข้าราชการตุลาคม 2568 จะมีการจ่ายเมื่อไหร่ และมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่คุณควรรู้จัก เงินเดือนข้าราชการ 2568 ออกรอบแรกแล้ว คุณเตรียมตัวไว้รับเงินเดือนเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมกับความต้องการในการใช้จ่ายของคุณหรือไม่ วันนี้เรามาดูว่าเงินเดือนข้าราชการตุลาคม 2568 จะมีการจ่ายเมื่อไหร่ และมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่คุณควรรู้จัก เงินเดือนข้าราชการ 2568 จะมีการจ่ายใน2รอบต่อเดือน เพื่อให้ข้าราชการมีอิสระในการจัดการเงิน และการใช้จ่ายการจ่ายเงินเดือนนี้เป็นการเลือกรับเงิน2รอบต่อเดือน ซึ่งเริ่มใช้ระบบนี้ตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 แต่นี่เป็นส่วนที่คนมากมายพลาดไป คุณสามารถแจ้งความประสงค์ของตนได้ปีละ1ครั้งเพื่อเลือกรับเงินเดือน2รอบต่อเดือน หรือไม่และกำหนดเวลาสำคัญสำหรับการแจ้งความประสงค์นั้น ก็คือวันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคมของทุกปี ถ้าคุณไม่แจ้งความประสงค์รับเงินเดือน2รอบคุณจะได้รับเงินเดือนในรอบที่2ของเดือนนั้นๆเพียงครั้งเดียว เพราะนโยบายนี้เป็นไปตามความสมัครใจของข้าราชการและลูกจ้างประจำ และนี่คือปฏิทินจ่ายเงินเดือนข้าราชการ 2568 ตุลาคม 2568 โอนรอบ 1 วันที่ 16 ตุลาคม 2568 โอนรอบ 2 วันที่ 28 ตุลาคม 2568 พฤศจิกายน 2568 โอนรอบ 1 วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 โอนรอบ 2 วันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 ธันวาคม 2568 โอนรอบ 1 วันที่ 16 ธันวาคม 2568 โอนรอบ 2 วันที่ 25 ธันวาคม 2568 คุณคิดอย่างไรกับนโยบายการเลือกรับเงินเดือน 2 รอบต่อเดือนนี้ คิดว่ามันเป็นไปตามความสมัครใจของข้าราชการและลูกจ้างประจำหรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจ่ายเงินเดือนในรอบที่ 2 เพียงครั้งเดียวสำหรับผู้ที่ไม่แจ้งความประสงค์ ชวนคุณและเพื่อนๆมาถามตอบและแบ่งปันเหตุผลกันในกลางคนรู้จักกันได้ที่นี่